เมื่อนั้น บุรงสุรางรักเอาให้ใจไปด้วยปากสี ลานเอ เห็น อย่าลัน นันดาพนาลี ควบขับพาชีเอิงเอย ไปเรื่อยๆลูกไปเรื่อยๆ
ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย ไม่เคยอ่อนน้อมเราไม่ยอมแพ้ใครไม่เคยอ่อนน้ เราไม่ยอมแพ้ใคร รู้จะกล้ากล้าแต่ที่ใด ถ้าคนเห็นใจคงจะได้เห็นดี รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย